รายโดนซุ่มแฉพฤติกรรม ดาราหนุ่มชื่อดังขอโทษและขอโอกาสปรับตัวปรับปรุงตัวเองหลังโดนแฉพฤติกรรมในอดีต งานเข้าและปอนด์ ปวีวรรณ ศรีสุวรรณโกสุมนั้นที่เป็นนักแสดงหนุ่มฮอตที่โดที่โด่งดังสุดๆ เรื่องราวในอดีตสมัยที่เรียนสมัยนี้มัธยมว่าเขานั้นจะเคยสูบบุหรี่และเคยเหี่ยบสุดๆ จนกระทั่งหนุ่มปอนด์นั้นก็ไม่รอช้าที่รีบออกมาชี้แจงและขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโดยหนุ่มปอนด์นั้นก็ชี้แจงผ่านทางทวิตเตอร์บอกว่าผมก็เคยยอมรับผิดและกับสิ่งที่เคยทำในอดีต และก็ขอโทษเพื่อนผมและทุกคนด้วยนะครับ และผมก็ยอมรับว่าผมพูดจาไม่ค่อยเหมาะสมจริงๆ ไม่ควรไม่ได้คิดถึง ผลกระทบถึงใดๆถึงจะเกิดกับเพื่อน และผมพยายามจะติดต่อเพื่อนเก่าที่ผมขนาดที่ว่าผมจะได้รับผลกระทบหรือจะผัดเบี่ยงใจจากเหตุการณ์ดังกล่าว และผมก็ขอโทษและโดยตรงๆ และผมก็ขออนุญาตออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการอีกทั้งที่ ครั้งหนึ่งนะครับ ผมยังรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมากมายในตอนที่ผมยังเติบโตและผ่านทางการเรียนรู้อย่างมากขึ้น และผมก็ได้เรียนรู้ว่าคำพูดของผมมันไม่ ไม่ว่าจะเป็นใบใบเรียนหรืออาจจะเป็นที่ทำร้ายคนอื่นที่ได้ และผมก็ได้ตระหนักถึงว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกครั้ง และซึ่งซึ่งผมเองก็ไม่มีวันแสดงการทำให้ไม่เหมาะสมแบบนั้นอีกเลย และผมก็ไม่สามารถพูดแทนใครพูดแทนได้ว่าสิ่งที่ผมทำลงไปนั้นมันทำให้คนที่ได้รับผลกระทบเจ็บปวดมากแค่ไหน และผมก็อยากจะขอโทษขอโอกาสให้ผมได้ขอโทษจากใจจริง และขอโอกาสให้ผมได้ปรับปรุงตัวเอง และขอบคุณทุกคนที่นะครับ และที่สักคักเตือนผมและดึงผมแนะนำผมและผิดก็ต้องตามผิด และผู้ที่แนะนำผมก็ต้อง ชดใช้ที่ต้องรับผลกระทบในการกระทำของผมยอมรับผิดและพร้อมที่จะขอโทษเพื่อนและผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้องและแฟนคลับของผมทุกคน ขอโทษจากใจจริงๆ ปอนจากปอน ภาวินี ที่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก